โลกของเรา อยู่อย่างสงบสุขกันมานาน แต่มันมีบางอย่างกำลังมา ข้าสัมผัสได้ อำนาจมืดกำลังเข้ามา ถอยครับ หาเหล่าอสูรพวกนี้ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร
โลกเราใกล้ตาย ไม่มีสิ่งใดหวนกลับ หากพวกเราจะอยู่รอด เราต้องเปลี่ยนที่นี่ให้กลายเป็นบ้าน ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น
หากไม่ร่วมมือกัน โลกเราจะพินาศ
มันหลีกเลี่ยงได้ มีผู้หนึ่งสามารถช่วยเรา
สำหรับออกชีวิตนี้รู้จักแต่สงคราม หากได้มนุษย์ช่วย เราอาจพบสันติ
เจ้ามาทำไม
เพื่อช่วยคนของข้า
ไว้ใจเขาได้หรือ เหล่าอสูร พวกมันสมควรตาย ท่านแน่ใจหรือ เราจะรวมกันปกป้องอาณาจักร
เจ้าเข้าข้างพวกมนุษย์ ห้ำหั่นพวกเดียวกัน
นี่มันฆ่าตัวตาย เราไม่มีทางเลือก ยกทัพเต็มอัตราศึก ไม่ว่าเจ้าคิดจะทำอะไร ลงมือเดี๋ยวนี้ warcraft มหาศึกสองพิภพ
ให้เสียงภาษาไทยโดย คัตสึโตะ เกมเมอร์